ยอมค่ะยอมค่ะรู hair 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 os, ้ไหมใครฆ่าระยาเดือดก่อนเดือดก่อน โอเคไหม่วนเกี่ยวสวัสดีค่ะนเยยวเสวัสดีค่ะนี่คะสวัสดีค่ะพี่พี่ก่อนสวัสดีค่ะสวัในวี่ไใหมครอ่ะใหม่พี่เขาช่วงวันแี้ก่อนดาราววันละตาขาวด้นะจังหวะดก็อย่างนี้ยละค่ะคือ เย็นมากขอบคุณค่ะก็คือมันจะอย่างเงี้ยแหละทําได้ทุกทำได้ทุกอย่างแต่จะทําเมื่อต้องการที่จะทำคือสั่งให้ทําไม่ได้ใช่แล้วจะเป็นแบบจังหวะนรกอ่ะแล้วตอนนี้แม่เริ่มเครียดอย่างค่ะแม่เริ่มเครียดอย่างแม่ก็ต้องปล่อยไหลแล้วล่ะต้องปล่อยไหลแล้วล่ะตอนนี้ดีใจนี่เขาได้แบบก็ดีใจค่ะดีใจที่มีคนมารอเจอน้องอะไรอย่างเงี้ยดีใจที่แบบ มีคนรักแหละตอนนี้คุณจะดังกว่าแม่แล้วนะใช่คนเดียวที่ฆ่าระยะคนเดียวที่ฆ่าระยะยอมใช่ไหมคะยอมค่ะยอมค่ะรู้ไหมใครฆ่าระยะใคยมาแล้วใครมาอีกคะวันนี้ใครมาให้กำลังใจใครมาเชียร์น้องบ้างวันนี้ใครมาป้านาป้านาป้านามาเหรออ๋อใครอีกใครอีกใครอีกไม่ใครไม่ใครไม่ใคร

ทางนี้ยังไม่เห็นค่ะยังไม่เห็นน้องดิฉัะพี่ทางนี้ยังไม่เห็นนะทิ้งตัวละทิ้งตัวละต้องเด้งหนึ่งก่อนค่ะถึงจะได้ค่ะขอบคุณค่ะด้วยค่ะขอบคุณแบบมันเหมือนมันมาเรื่อยๆอ่ะแล้วก็แบบเอออย่างที่บอกเด็กจะอย่างเงี้ยเวลาตั้งถ่ายอ่ะหรือว่าเวลาแบบบอกให้ทําจะไม่ทำแต่ว่าจังหวะแบบ เดี๋ยวเขาทำเองไะเยอะมากทั้งวันค่ะชมว่าเขาก็ดูกับพี่อะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ดูกับพี่แล้วก็บางทีเหมือนตาลิตเตอร์เหมือนเนาะมันก็จะพาไปอ่ะเออก็เขาก็จะชอบถ้าเพลงไหนกับช่วงไหนเขาชอบเพลงไหนเขาก็จะขอซ้ำๆถือว่าโอเคค่ะทูทูไทยๆถือว่าโอเคซอผ่านค่ะซอบผ่านถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วค่ะที่มาแข่งต้องขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์เนาะ ลแล้วลยแ้ไหนเลยแล้ใส่ไม้ลูกใส่ไม้ลูใส่มเลย ออมันขาดแล้วก็เอาไปเป็นแต่งหน้าคย่เอาไม่เอาใครสวยนะคะเกลใครสวยใครสวยใกรสวยใครสวยเกลคสวยเใคร้วเล็ใครอวเกอ้วเล้ว้นเกนเเกอ้วนพี่หนึ่งก็อ้วนเกลไม่อ้วนคนเดียวนานเปโอเคา